สบายดีสวัสดีนะคะเอฟซีพี่น้องทางฝั่งไทยทุกคนและก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะมีหลายคนเนาะส่งข้อความเข้ามาคอมเมนต์ในเพจแลวก็คอมเมนต์ทางช่องยนะูทูบเนาะว่าอยากเห็นความคิดเห็นของค,คอยเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าภาษีนะพี่น้องทางฝั่งไทยนั่นคอมเมนต์มาว่า มีความคิดเห็นอย่างไรภาษีเราเพิ่มเป็น10%หลายมือก่อนเนาะะที่รัฐแนได้ปรับขึ้นอัอตราอากรมูลค่าจาก7%มาเป็น10%เพื่อช่วยอันนูลล่นไลหับงบประมาณแห่งหลัฐากบประกอบส่วนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมมุมมองของค่อยหันมันเป็นการเพิ่มพาระ,ะให้กับประชาชนรายการผู้ประกอบการากต่างๆให้พวกเขามีพาระหนักขึ้นไปกว่าเก่าเนาะ มันโบนเมน้นแนวที่รัฐจะมาเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจาก7เปอร์เซ็นเป็น10เปอร์เซ็นเพื่อไปช่วยอุดหนุนหับงบป,ประมาณแห่งรัฐส่วนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมมันโบนเมน่นแนวเนาะมันอ่าถ้าเป็นแบบนั้นหันมาซ่อ้อยเห็นว่ารัฐหันบมรมษัทบริหารประเทศได้รัฐบ,บริหารประเทศล่มเดียวเขาเอิน้นนะรัฐจึง,องเอาเงินที่อ่าให้เขาสัมปทานที่ดินหรือว่าให้ เขาสัมปทานป้าไม้ให้เขาสัมปทานบ่บอแห่บอ่อแห่บ่อเกลือหรืหอว่ารงงานต่างๆค่ะเป็นอย่างคือบเอาเงินตรงนั้นมาหมุนเวียนมาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าหมุนเวียนให้มันโตอยอดให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้อีกในเศรษฐกิจที่เขายากมากแพงเงินกระเฟอนี่ต้นในประเทศหันสนส่วนหลายหันเขาบ่ได้มีียงเหตุงานทํา ผู้ประกอบการต่างๆพวกเขาจะยู่ได้โบพวกเขาจะยู่รอดโบถ้าปรับขึ้นอัตราอากรหลายปานี่เพราะว่าประเทศเราหันออาสินค้าทุกอย่างนําเข้าจากต่างประเทศมืดเนาะเราบ่ได้มีอย่างเราบ่ได้มีสินค้าอย่างเป็นของตัวเองแแต่แม่จิ้มแค้วก็นําเข้ามาเนาะยกคนี่นะแม่นแต่เกลือเป้งนัวกับห่อเท่าไหร่แล้วมากเพชรมากล่ารือว่าแล้วก็พวกสบู่แฟบสบู่หัน การอ่เข้าของที่ใช้ในชีวิตประจาวันหันราคาเท่าไหร่แล้วพวกของพวกนี้นะ่ะนําเข้ามาจากตั้งประเทศเบิดนําเข้ามาจากเพื่อนบ้านเบิดนะในยุคที่ค่าของสิบแพงแบบนี้นะ่ะแม่นแต่ว่าทหารผู้นยวยตำรวจสั้นผู้นวยพากันลังไหลลาออก,กงาน้าที่การงานเบิดเพราะว่าเงินเดือนของกบ,บพอคือกันไหยเงินเดือนสองล้านฮักไปฮักมา สุดท้ายลรเหลือบระฮอดล้านเหลือบระฮอดล้านแล้วเขาจะยู่หายหยังเขาจะยู่เห็นหนังอีกอย่างหนึ่งที่ยู่ที่นอนเขาก็บอกแม่นบ้าจีบ่ายู่อันแบบพอโอเคไม่กระตบฝ่าไม่เฮียเอามาสารใ่แล้วก็เทบิบนอนเรียนกันไปเวลากินข้าวอะโต๊ะสิให้นั่งกินข้าวดีๆคือบ้านเมืองอื่นหรือว่าประเทศอื่นหันบม่มีเอาให้มันเป็นระบบประเบียดหัน บมีเนาะต้องมายืนกินเลวบางกรมกองก็ก,ก,ก,กินอดอดยากๆเฮ็ดปานว่าพวกเขาเป็นแอนฮ็ดหน้าที่ในสงครามทางทางที่โบแมนยู่ในสงครามเนื่องมามีในสงครามก็ให้เขายู่ดีกินดีเนี่ยถ้าเป็นอา่าถ้าเป็นแบบว่ายู่ในสมัยสงครามโอเคพอเขา้าใจอยู่ว่าก็ต้องกินอดอดยากๆเนาะแต่อันนี้โบแมนสงครามบบมีสงคราม,ม,ามก็ให้พวกกินรูออยู่ดีเน้นจักหน่อย ที่อยู่นี่ที่นอนก็นให้มันสะดวกสบายขึ้นใน่จักน้อยนะ่ะคนที่อยู่รอดไดู้มเมอนี่ก็คือคนที่มีเส้นมีสายคนเป็นเจ้าเป็นนายทหารตำรวจผู้น้อยหันพากันลาออกจิเปิดแล้วเนาะกลมกองใดกระบ้างสีบ้างเป้ามาละมีแต่หัวหน้ามีแต่นายอยู่เนาะแล้วก้อนหันเวลาจะเข้าตำรวจเลยทหารเนี่ยต้องได้จ้างเขาได้สี่สิบห้าสิบล้านผ บางคนก็เข้ามาโดนกับว่าได้เลื่อนสั้นก็ได้ลาออกของซื้อเนาะเดี๋ยวนี้เงินเดือนกินกับบพอใส่จะลูกเมียใส่จะครอบครัวบงเงินเดือนนีนออกมาในบพสามมือเปิดแล้วนะเนาะแถมบพหันทหารผู้น้อยหันยังทึกหักค่าขอคอซีบยังบพได้ยังหักค่าอัตราการกินอีกอสิบห้าเปอร์เซ็นถ้าคองซีบแพงแบบนี้นะ่ะ ไพ่จะยู่ได้เราก็มีผู้ประกอบการต่างๆอยู่ในลาวหันเขาก็ทยอยปิดโตโลงหั่นอาหารดีหั่นบันเทิงต่างๆดเขาพวกเขาสิไปรอดบอพวกเขาจะ,าจะยุ่รอดบอะการพูดรีดจากประชาชนหลายเกินไปได้รัฐมีหน้าที่หางเงินเข้าประเทศรัฐมีหน้าที่อ่าช่วยเหลือประชาชนให้เบิ้งยังประชาชนให้เขามีความสุขยุ่สนุกสบายให้พวกเขามีความพึงพอใจ ต้นหน้าที่การงานของการบริหารประเทศรัฐคือเป็นลุงนองเป็นลุงน่องปะสะสนนัจชาชนได้ทาเทียบกับประเทศอื่นน่ะพวกเขาพวกเขาต้องฟังประชาชนอันนี้ม่นเนี่ยประชุชนต้องฟังรัฐแจ้งเดียวแ่างเดียวที่ว่าได้คือโสมเสยนอกจากเรื่องโสมเสยเราบม่มีเรื่องอื่นเลยคำที่พวกแก้วเคยสัมภาษณ์จื่อไดบอบู่บออันผู้นําบางคนย้ำได้พักรัฐกับอัน เป็นห่วงเป็นไงนะพ่อแม่ประสสาสนพวกเฮาก็ได้ไปหอดไปถึงเดี๋ยวนี้พวกแก้วควรเบิงตัวเองได้แล้วว่าสภาพมันเป็นจังไดเศรษฐกิจมันเป็นจังใดข้าวยากมากแพงแมนต่นํารื่มกับขึ้นมาตุบสิบพันน้ำมันลดหันจากรลิตรหนึ่งเงินห้าพันคีบมาเดี๋ยวนี้หันลิตรหนึ่งเนเกือบจีหอดแสนแล้วไหวโบในสภาพที่เงินเดือนนั้นล้านห้าสองล้านหัน กับค่าคองซีบนี่ซื้อบางคนนี่ซื้อเองจะแทบทุกอย่างซื้อต้องซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะบางคนนี่ต้องเศร้าห้องอยู่อ่ะมันบแม,มน่นแนวที่อยากขึ้นภาษีกับประสาชนอยากขึ้นยำแต่กับขึ้นถ้าเหตุบุได้หรือว่าบริหารบุเป็นไปเบื้องประเทศที่เขาบริหารประเทศไปเบื้องประเทศที่เขาจเจริญเขาพัฒนาคือ,อย่างสิ่งกโปร่ สิงคโปร์นี่เบื้องแมกทร,รัพยากรเขาก็ได้มีนะเป็นประเทศเอเชียที่มีทร,รัพยากรที่น้อยที่สุดแต่เบื้องความเลือกลำ้ำแม่นแต่น้าดื่มสิงคโปร์ก็ได้นําเข้านะป่านนั้นเขายัางพัฒนาน้าเขามีความสามารถพัฒนาจนมาน้าแคมทางนี่ก็สามารถดื่มได้นะประเทศสิงคโปร์ก้นมันจิสายเกินไปเนาะ ลำพังทุกเมื่อในปาะสะสน์ควรรรมดาให้กุ้มปากุ้มท่องกันยังจีบโลอดนะควรเห็นใจปัะสะสน์น้ำแน่โบเมน้นจิจะเอาแต่ได้รัฐมีหน้าที่หาเงินเข้าประเทศโบเม้นมีหน้าที่ขอทานจากปัะสะสนนี่แหละค่าว่าการบริหารร่มเร็วของรัฐนะเนาะถ้าใครบกเข้าใจนะ ยาชุ่มซ้ำเติมประชาชะนหลายปัะชาชะวนคนทธรรมดาให้เขามีบ้วนหายใจให้เขามีบ้วนพักพิงแดงเนาะคนวัยรุ่นนุ่มสาวในเขาร่งไหลออกต่างประเทศไปแล้วเพราะว่าค่าของชีบสูงค่าแรงงานต่ำอยู่ลาวมันบม่มพออยู่พอกินเนาะปัะชาชนคนนุ่มสาวเลือกที่จะบริเวณโตเลือกจีไปเฮ็ดเปียกแล้วก็มาเว่วาว่า,าโอ้ยในประเทศตัวเองหันขาด ขาดแคนแห่งงานจางนวอยที่คาดแคนแห่งงานหลายกว่านี้ยู่ผู้ประกอบการต่างๆก็ได้สิเริ่มปิดตัวลงเนาะ